นะว่าเขาเพ้ออะไรบ้างนะครับคุณ คุณอเดลซ่าครับผมนะสวัสดีครับ คุณการเวลา ที เอ็น ดี นะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะครับ นะครับคุณ คุณเอ คุณเอส่วน สุพรรณีรัตนกุลนะครับขอบคุณมากครับติดด่านเช่นกันนะขอบคุณมากครับนะฮะ คุณพนิตานะครับผมนะครับ คุณพนิตาแจ่มจันทร์นะครับ FcTP สวัสดีครับ นะครับ ขอบคุณแอดปุ้ยครับนะครับผมจะเดินทางไปทอดกฐินสามัคคีที่บ้านผมเองนะครับวัดผมเองนะครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบครอบครัวนะครับ ก็มี ชาวบ้านถวายที่นาเขาเป็นวัดเพื่อไม่ให้ ชาวบ้านต้องเดินทางไปบ้านอื่นเพื่อไป ไปทำบุญทำทานนะครับ เขาก็เลย ขออนุญาตได้สร้างวัดขึ้นมาเรียกว่าวัดหนองแต้นะครับ วัดหนองแต้นะครับ บ้านผมอยู่คือบ้านหนองแต้แต่ว่าวัดชื่อวัดคือวัดหนองแต้นะครับขอบคุณมากครับตามที่แอดปุ้ยนะครับนะครับ ก็ตามกำลังศรัทธานะครับนะครับซึ่ง ถ้าวันไหนไลฟ์ถ้าวันไหนบริจาค นะครับไปยังบัญชีแล้วก็ แอดแอดไปที่ P I R A C H A T B B P B P ห้าเจ็ดนะครับเพื่อแอดไลน์อาจารย์นะครับ แล้วก็ส่งสลิปให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้รวบรวมนะฮะใครใครลืมส่งก็ไม่เป็นไรนะถ้าเขาไม่ประสงค์จะออกนามนะครับนะครับส่วนถ้าใครจะให้ผมรวบรวมเพื่อเอารายชื่อไป ร่วมทอดกฐินกับกับสายอื่นๆ สายอื่นเขาเขาแจกซองนะครับผม เนื่องจากว่าผมไม่ได้ผมเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะครับก็ไม่ได้อยู่ในสถานที่เปิด ก็เลยไม่มีซองไปแจกนะครับก็ บอกบุญทางนี้แล้วกันเนาะ สาธุครับนะครับ ก็ขอให้ท่าน มีแต่ความเจริญเจริญเด้อ นะครับ ก็หมายความว่ามันจนถึงสิ้นเดือนนะนะฮะก็คือ วันที่สามสิบ หนึ่งสองหนึ่งสองยังได้นะครับหนึ่งสองสามก็ยังได้นะ เพราะว่าผมจะอยู่บ้านแล้ว ผมก็จะเอาชื่อเขียนเพิ่มให้เพิ่มให้เพิ่มให้ แล้วก็จะนับยอดเป็นเป็นตัวเลขว่า สายยูทูบเบอร์ นะครับสายยูทูบเบอร์มีประมาณ ห้าพัน บาทสมมติอย่างนี้นะอูก็โชคดีนะถ้าได้ ห้าพัน บาทนะ นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับส่วนส่วนคนที่ไม่รู้ไม่เห็น เพราะว่าช่องอาจารย์คนเห็นน้อย สมัยก่อน เป็นพันกว่าคนนะดูดูช่องผมเนี่ย ดังนั้นก็ทุกคนก็จะได้เห็นและก็ได้ร่วมทำบุญเยอะไม่เป็นไรครับนะฮะ ปีนี้ไม่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะส่ง ส่งไป รายบุคคลได้ครับเพราะว่าไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมเป็นการรบกวนนะครับก็พูดในสาธารณะต้องขอบคุณมากแอดปุ้ยนะครับแล้วก็ทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ บอกบุญนั่นเองครับบอกบุญเนาะ กฐินเพื่อ เพื่อเขาเรียกว่ารักษา ธรรมเนียม ประเพณีไทยๆนะครับในการ ใช้โอกาสในการออกพรรษาเนี่ย นะครับในการซ่อมแซม หรือหาทุนสร้างถาวรวัตถุในเป็นพุทธสถานนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลาถ้าศาลาในพระไตรปิฎกนะครับ บริจาคสร้างศาลาเนี่ยศาลาเนี่ยมันคือที่พักสงฆ์ เพราะว่าไม่มีเจ้าของนะครับที่พักสงฆ์ก็คือสงฆ์จะเดินทางมาตรงนี้ ผู้พักแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ธุดงค์ต่อ หรือจาริกตัดไป แล้วก็ยังมีภิกษุที่ยังมาไม่ถึงเขาก็จะได้ใช้ศาลาตรงนี้นะครับในการ หลบแดดฝนหลบงูเงี้ยวเกี้ยวขอ เพื่อไม่เพื่อไม่ต้องไปเบียดเบียน ธรรมชาติก็ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการร่วมสร้างศาลาเนี่ย มีบุญมหาศาลนะครับเดี๋ยวผมจะเอาละ ผมจะเอาพระสูตรให้ดูนะ บุญมากมากมากทีเดียวนะครับขอบคุณมากครับนะฮะ คุณยายงานฝีมือนะครับสวัสดีครับผมนะครับคุณออมสินเนาะคุณไขบัวไขนะครับคุณพันธิดานะครับคุณพันนิดานะครับคุณ เอ ไอ คุณสวรักษ์ เบิร์ดนะครับผมนะครับ คุณสุนีนะครับผมนะฮะ น้อง ลักกี้มานี้ไหมนะครับจะได้ เพราะว่าน้องดิกกี้น่าจะยังไม่มานี่แล้วก็ ยังไม่ได้เป็น อ่าแอดมินนะฮะ คุณนิตยาครับสิครับคุณโปร คุณพร้อมตาไม่ใช่โปรคุณพร้อมตาคุณราตรีเดชนะครับคุณนางซีสวัสดีค่ะนานนาม นานแล้วไม่เห็นค่ะอ๋อ จริงเหรอฮะโอ้ดีใจมากนะครับถ้ามีลักษณะแบบว่าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเนี่ยมันมันลักษณะเหมือนกับว่ามันเป็นการเปิดการมองเห็นฮะ ผมอาจจะเป็นเพราะว่ามีคนดูมากขึ้นทีละสิบยี่สิบคนนะฮะอาจจะเป็นการเปิดการมองเห็นก็ได้ขอบคุณมากครับคุณนางซีเนาะนะครับผมนะครับที่มองเห็นแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับ คุณสวรักษ์อ่า ขอบคุณมากครับแอดปุ้ยครับคือช่องนี้ผมต้องยอมแล้วว่าต้องต้องเริ่มต้นใหม่นะฮะต้องนับหนึ่งใหม่ตอนผมจะไปไลฟ์สดเนี่ย มันบอกว่าการเริ่มต้นในการไลฟ์สดต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่นะผมก็เลยรู้เลยว่า YouTube เหมือนมาเริ่มต้นใหม่กับผมนะครับคุณป้าอ้อมครับมารายงานตัวขอบคุณมากครับนะฮะคุณจิ๋วจิ๋วจิ๋วนะครับคุณยงทองสุขนะคุณรติเดชบอกว่าสวัสดีคุณปุ้ยพีและก็ทุกคนนะครับ นะครับคุณต่อยศิรินันท์ครับคุณแอดนักรบมาแล้วนะครับ นะครับโอเคนะครับ ถ้าเห็นก็จะเป็น ผู้ดูแลนะครับ เพิ่มทันทีนะครับเพราะว่าแอตติกกี้ก็ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นในในช่องนี้นะครับ อ่าครับมอบกุญแจให้แอดนักรบนะครับคุณจีเฮดนะครับสวัสดีครับอ่ะทุกคนครับ ฟังแต่ละท่านแล้ว ดำแจ๊ะ ชื่อของผมคือเพื่อเพื่อเพื่อให้ฟ้องคำนะครับ เจอแพะเจอแพะแจ๊ะเพ้อ เจอแพะ ดำแจ๊ะเพ้อ <laughs> นะครับนะคุณปินทวนครับคุณอาซีครับคุณมาริอ่านะคุณมาริสอนเอาชื่อเก่านะคุณเอลซัฟโฟนนะครับซีครับนะครับ นะ ฝากกดเป็นกำลังใจด้วยครับนะครับแอนนักรบมีมีกลุ่มนะครับแอนนักรบมีกลุ่มเนาะอ่ามีเขาเรียกว่ามีไลฟ์ เอ๊ะไม่ใช่ดิ เป็นยูทูบเบอร์นะครับนะฝากด้วยเนาะนะครับคุณศักดิกาครับผมนะครับคุณบุญมีอ่าคุณบุญมาคุณธรรมะสอนใจสวัสดีครับผมนะ โอเค เจอแพะแจ๊เพ้อ ดูมาดูอาการทางจิตวิทยาของพวกเรานะครับว่าทฤษฎีหนึ่งที่จะทำให้เห็นว่า คนที่รู้ว่าไม่ใช่ลุงพลเนี่ยแต่อยากให้ ขบวนการทางยุติธรรมเนี่ย ให้บอกว่าเป็นลุงพล มันเป็นความคาดหวังที่เหลวไหลมาก การคาดหวังที่เหลวไหลเหลวไหล คือมันจะทำให้เกิดความแคลงใจในขบวนการนะครับดังนั้นปล่อยไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปซีเรียสใดๆ นะครับมันจะเป็นแรงกดทับของคุณ ตอนนี้ อย่าลืมนะครับว่า ดำแจ๊ะ และแห้งไม่ใช่ พี่น้องของป้าแตนนะครับ ไม่ใช่พี่น้องของป้าแตนแล้วนะ ป้าแตนลุงพลเหมือนกับว่าเขามาเกิดใหม่แล้วนะครับเขาตายจากที่นั่นเพราะคนในหมู่บ้านนั้นอยากให้เขาตาย แม้นเรามารู้ทีหลังว่าชาวบ้านเองก็รู้ว่าลุงพลเป็นคนดีแต่กลัวตาย ขณะชาวบ้านรู้ว่าช่วยกันหาก่อนเก้าโมง คุณจะมีความรู้สึกแบบไหนครับ ถ้าสาถ้าขบวนการบอกว่าลุงพลอุ้มเด็กตั้งแต่ คือเด็กไม่หายนะเก้าโมงสี่สิบ เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปเด็กยังไม่หาย แต่ชาวบ้านหาก่อนเก้าโมง นี่คือขบวนการของบ้าน ชาวบ้านเนี่ย แสดงว่าชาวบ้านเนี่ย รู้ว่า ต้องทำอะไร ต้องเอาตัวรอดเป็นยอดดี อาจจะรู้นิสัยใจคอของคนที่เกี่ยวข้องว่า อาจจะเป็นคนโหดร้าย เอาชีวิตให้รอดดีกว่า นะครับ ท่านลองคิดดูว่าชาวบ้านรู้ว่าตัวเองหาเด็กก่อนเก้าโมงอย่าบอกนะว่าในนั้นไม่มีนาฬิกาผมไม่เชื่อ มันต้องดูมือถือ ป้าแตนยังมีนาฬิกาเลย นาฬิกาวอตนะครับก็คือนาฬิกาตัวเลขนะนาฬิกาควอตนาฬิกาตัวเลขนะครับ นะครับทำให้ป้าแตนเห็นว่า ตอนเขา เตือนลุงพลว่ามันสายแล้วเนี่ย ลุงพลก็ถามว่าเวลาเท่าไหร่ ก็แสดงว่าป้าแตน ดูนาฬิกาสองรอบ เฮ้ยสายแล้วว่ะเนี่ย ลุงพล ไปไปขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวสิบท่านสายแล้ว ลุงพลสวนมาว่า เวลาเท่าไหร่เราเนี่ย ป้าแตนดูอีกรอบหนึ่งเป็นเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที แต่คนทางหมู่บ้านหาหมดหมดแล้วนะ ถ้าเรื่องนี้มันต่างจากที่เราคิดผมว่าประเทศนี้อยู่ยาก และชาวบ้านกกอกก็จะ ไม่น่าเชื่อถืออีกเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านก็ไม่น่าเชื่อถืออีกเลย ช่างที่ใส่ไม้ก็ไม่น่าเชื่อถืออีกเลย ไม่มีคนมาช่วยลุงพลเลย สมมติเป็นอย่างนั้นนะ แล้วจะอยู่กันไปทำไมฮะ ถ้าผมเป็นถ้าเป็นผมมาผม ผมจะทิ้งสทกเพื่อคืนให้ป่าสงวนเลย ผมไม่เอาแล้ว คนบริสุทธิ์หนึ่งคนในหมู่บ้านยัง ไม่ปกป้องเขาแล้วก็อยู่หาพระแสงอะไร สมมติผมคิดอย่างนี้นะผมไปเลย ผมไปเลย อยู่ไปก็ไม่มีความสุข อยู่ไปก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีบาปติดตัว ช่วยกันหาเด็กตั้งแต่ก่อนเก้าโมง แต่ ลุงพลป้าแตนถูกบอกว่า เป็นคนฆ่าเด็กและไปอุ้มเด็กพลัดพรากผู้เยาว์ออกจากอกพ่อแม่ ตอนเวลาเก้าโมงสี่สิบเนี่ยแล้วผมจะอยู่หาพระแสงไงเนี่ยอยู่ไปก็ไม่มีความสุข เพราะร่วมกันทำลายคนคนหนึ่ง ทำลายครอบครัวคนหนึ่งหรืออาจจะร่วมกัน ปล่อยให้ขบวนการประหารชีวิตครอบครัวหนึ่ง แล้วตัวเองจะอยู่มีความสุขไปเพื่ออะไร อันนี้วิธีคิดของผมนะ เมื่อคุณรู้ว่า เด็กหายทำไมคุณไม่กล้าพูดกลัวตายอ่ะกลัวตายเนี่ย แต่คนอื่นตายครอบครัวหนึ่งตาย ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้น เอาเป็นว่าเพื่อให้เกิดความสบายใจของสามบ้าน คุณได้ฆ่าลุงพลป้าแตนเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณได้ฆ่าลุงพลป้าแตน ตายในกกอกแล้วครับ ลุงพลป้าแตนมาเกิดใหม่ที่จำปาดงจำปาดงและสกลนคร โอบอ้อมอารี ปกป้องรักเขาตั้งแต่ชาวบ้าน ในจำปาดงทั้งหมดรักเขา ผู้นำท้องถิ่นในจำปาดง ตำบล กุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาสรักเขา เจ้าหน้าที่ก็รักเขาตำรวจในพื้นที่นี้ก็รักลุงพล ปกป้องลุงพลลุงพลจะสร้างความเจริญให้กับจังหวัดเขาอำเภอเขาตำบลเขาหมู่บ้านเขา ลุงพล ขอความร่วมมือที่จะจัดลานกีฬาองค์ปู่เป็นลานกีฬาเป็นลานที่ ประเพณีต่างๆ ทุกคนให้ความร่วมมือเด็กๆเยาวชนขับรถมาดูงาน มาเล่นกีฬา มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมมันต่างกันลิบลับยังกับ หน้ามือเป็นหลังมือ นะครับ ขอบคุณมากครับเมื่อกี้เห็นถึงร้อยคนปั๊บ <laughs> โอ้โหดีใจมากนะครับสวัสดีครับคุณเชอรี่บุ๊คครับอ่าน่ะมาแล้วนะครับ มอบนะครับเมื่อกี้รออยู่นะครับว่าแอดมิน เดิม ที่ห้องโน้นเมื่อไหร่จะมาจะได้เห็นนะครับอ่ะนะครับคุณเลืองฤทธิ์นะครับ แอดเลืองฤทธิ์เรา นะครับมอบกุญแจให้นะครับ นะครับ คุณไพร FcTP นะครับผมนะครับคุณเชอรีบุ๊กจู ยูทูค่ะ YouTube ยู ทู ยู ทู อ๋อ ยู ทู ค่ะ ยู ทู ไม่ YouTube ยู ทู นะครับนะฮะ นะฮะคุณธรรมะสอนใจนะคุณนรณีครับขอบคุณมากครับผมนะครับคุณเชอรีบอกว่า good morning อ๋อ good morning คุณปุ้ยแล้วก็ นะ แล้วก็ YouTube ค่ะนะครับ เอ่อคุณจันคุณจันทนานะครับคุณซ้ายหยุดครับผม นะนะครับ คุณช่างบอยดาริ่งครับผมนะซี่ขอบคุณมากครับนะฮะเมื่อกี้ได้ฟัง อ่า แม่อยากไปมากเนาะผมก็ติด หลายอย่างนะครับเห็น พี่ธนันก็ นำเครื่องรางของขลังอ่ามามาปล่อยนะครับเพื่อหาค่ารถอยู่นะครับ คือทุกคนอยากไปมากนะ มันคงมีความสุขนะเนี่ย ประมาณนี้ผมต้องขออภัยเพราะว่ามันเป็นไปมันต้องเป็นครอบครัวนะครับผมติดขัดอยู่นะครับเพราะว่าถ้าผมให้ลาให้แฟนลา ลาต่อเนื่องกันคงลา ลาสิบวันเนี่ยเขาคงให้เขาคงเชิญออกนะครับต้องขออภัยนะก็เลยจะไป ทอดทอดกฐินนะครับ แล้วก็รีบมาที่ห้าเลย นะครับเพราะว่าเขาทำงานวันที่หกต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ไปเป็นกำลังใจลุงพลเพราะว่า ได้ข่าวว่าดำแจ๊ะ เจอแพะแจ๊ะเพ้อ เจอแพะดำแจ๊ะเพ้อ คือให้ให้จับประเด็นคำพูดของแจ๊ะช่วงนี้นะครับ จะเป็นการจิตใจเขาไม่รู้เป็นอะไรนะ เขาจะไม่รู้หรอกว่าอะไรควรไม่ควรพูด เขาจะขออยู่เหนือลุงพลป้าแตน ทุกกระเบียดนิ้ว เขาจะขอยืนอยู่เหนือลุงพลป้าแตนทุกกระเบียดนิ้วแม้แต่คำพูดคุณมนเทียนครับสีนะครับผมนะฮะ คุณ จัน จันทไรจันทเร ใช่ไหมเออนะครับผมนะ อ่าฝากช่องอาจารย์ตามลิงก์ด้วยนะคือช่องนี้แหละครับเพราะว่าผมเพิ่งเปิดการมองคือเปิดการมองเห็นใหม่เลยนะครับเริ่มต้นจาก จากสามสิบกว่าคนจากหมื่นห้านะครับ วันนี้ถึงร้อยแล้วครับ <laughs> ขอบคุณมากครับช่องผมเปิดการมองเห็นได้ร้อยคนแล้วนะครับนะฮะ เมื่อวานได้แปดสิบกว่าคนก็ดีใจแล้วนะครับ นะต่อมาครับเขาบอกว่ายังไงครับ เขาเห็นว่าพวกเราเนี่ยตึกอ่าเรียกว่ามีความพร้อมเหมารถเหมาอะไรที่จะไปให้กำลังใจ ประมาณว่า ต้องนอนหนึ่งคืนแหละเพราะว่า อ่า ผมว่าน่าจะไม่นานมากนะน่าจะไม่นานมาก แต่ก็จะออกมายินดีปรีดาแต่ว่าเบาๆเบาๆอย่าอย่าแสดงความดีใจตรงนี้เยอะนะครับเพราะว่าจะมีคนเป็นลมจะมีคนเป็นลม นะครับแล้วก็เคลื่อนไปอยู่ที่จำปาดง ไปอยู่ที่องค์ปู่ในเย็นวันที่สามสิบเอ็ดผูกข้อมือข้อไม้ แล้วคนเดินทางไป เรียกว่ามาทุกจังหวัดเลยนะครับเดินทาง เดี๋ยวจะคึกคักครับวันที่สามวันที่สามสิบจะคึกคักแล้ว ท่านลองทำดูนะว่าจะมีความสุขนะ สามสิบเอ็ดคึกคัก นะครับแล้วก็ สามสิบเอ็ดช่วงเย็น น่าจะมุ่งไปที่ บ้านลุงพลนะนะ ที่จำปาดง บางทีก็จะหาที่พักไว้ก่อนนะจองที่พักไว้ ว่ายังไงก็ต้องไปสนุกสนานกันจนถึงวันที่วันที่หนึ่ง เมื่อเสร็จวันที่หนึ่งแล้วก็อย่าลืมไปที่บ้านหนองแต้ศรีเกตนะฮะ ไป ถวายกฐิน <laughs> นะ นี่นะแล้วเขาทำยังไงฮะพอเขาเห็นการเคลื่อนไหวฝั่งเราเขาทำยังไงครับ โอ้ยระดับฉันต้องนั่งเครื่อง อ๋อลำบากมอไซค์อีก <laughs> มีคนบอกว่าเขาคุยกับ เอฟ ซี ของเขาเนี่ย เขาจะบอกว่าเอ้ยพวกเราเนี่ยต้องนั่งเครื่อง มอมอไซค์วินปากซอยอ่ะพูดง่ายๆโอ้ยจะไปรับจะเอาเอาเครื่องบินไปไปรับเอาไปรับนั่งเครื่องบินมา จากคนเชียงใหม่เอ่ยจะให้นั่งเครื่องบินมา คือจะ ดูถูก ดูเขาสิดูเราสิตลอดเวลา แล้วจะขอให้พูดแล้วอยู่เหนือลุงพล อยู่เหนือ เอฟ ซี ลุงพลอยู่เหนือลุงพลเนี่ยเขาจะมีความสุขครับ